สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการปรับตั้งไฟเบรกนะฮะสำหรับ Honda msx grom อยู่จุดนี้นะฮะ ถ้าอยากให้มันติดไวตอบสนองไวก็คือหมุนมาทางขวานะ แต่ถ้าเกิดอยากให้มันติดช้าหน่อยก็หมุนมาทางซ้าย ก็ลองปรับตั้งดูนะฮะว่าพอใจขนาดไหน อันนี้มันยังช้าอยู่ ให้มันเร็วกว่านี้หมุนมาทางขวาอีกนิดนึง อีกนิดนึงนะครับ ประมาณนี้ ประมาณว่าเหยียบปุ๊บติดปั๊บเนี่ยกำลังดีครับแบบนี้ ก็ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับ เนี่ยจุดตรงเนี้ยหมุนขวาคือให้มันตอบสนองเร็วขึ้น หมุนซ้ายให้มันตอบสนองช้าลง